สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปุนานักเล่นเกมอันดับบัวที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกันทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Jump Force มา วันนี้เราจะมา battle แบบออฟไลน์กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นออนไลน์ ออนไลน์ ตรงนี้จะเป็นออฟไลน์ มา เข้าไปที่โหมดออฟไลน์ครับ สู้กับคอมนะครับ มา เข้าไปสู้กันดีกว่า เลือกตัวละครนะครับ ฮิเอ เอา ใครนะ ได้ตัวเรือเวทมนต์แล้วก็ ตรงนี้ยังมี ตัวละครที่คูณสองอยู่นะครับ แล้วก็เอา ลูฟี่ไป นะ มา เลือกตัวละคร เอาเป็นทรังค์ไหม แล้วก็ใครอีกเอา เซย่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวอะไรดี เอาเป็นบูร่างอ้วนแล้วกันนะมาเดี๋ยวเราจะมา battle กันนะครับ ที่หมู่บ้านโคโนฮะ นารุโตะ มา มาดูกันว่าใคร จะเป็นฝ่ายชนะนะครับเกมนี้ก็ ซื้อมาเล่นพกพาบน Nintendo switch ก็ คุ้มนะถ้าได้ตอนลดราคามานี้แบบผมนะฮะ เพื่อนๆหลายคนก็ได้มาแล้วนะครับเกมนี้ ถึง frame rate มันจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเอาไปเล่น อึ๊บเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห ฟันโชเชโชเชเลย อืมเอาไปกินมันรัวๆชกอืม เอาดาบไปกินบ้าง อืมเฮ้ย เอาไปกินเนี่ย ใช้มีดก็เจอมีด มา อืมอยู่ทางนี้ มา ชาร์จพลังแป๊บเดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไซย่ามาว่ะใช้ชุดทองด้วย โอ้โหไม่พ้น มา มาเลย มาเลย เสียย่าไปเจอฮิเอหน่อย เฮ้ยบู อืมลุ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 โชกอืม ค้าง อืม เจอดาบวิญญาณ เป็นไง ไม่โดน ดาบวิญญาณไม่โดน ชก อืม มังกรทมิฬ เอามา เฮ้ย เหมือนกัน โอ้โห ใช้พร้อมกันเลย เอามา เฮ้ย มังกรทมิฬ เฮ้ย ไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย ยังไม่ทันได้ใช้เลย อื้อหือ โดนเข้าไปเต็มๆ หลบไม่ได้ด้วย มังกรทมิฬออกมา อืม โอ้โห มังกรออกมายังเท่ งับเซย่าไป อืม โอ้โห ฮิเอ ร่างนี้โหด บูมาสู้กับฮิเอเหรอ ไม่มีทางกับบู ฮิเอไม่ปล่อยให้บู ได้ลุกขึ้นมา จะกิ้งหลบไปไหน ไอ้หมูอ้วน อืม ดาบวิญญาณ ซ้ำด้วยหมัด โอเค จบไป ง่ายๆ ฮิเอตัวเดียว ซัดไปสอง คนอื่นไม่ต้อง ลูฟี่กับไดไม่ได้ออกโรงเลย มา เปลี่ยนตัวละครบ้าง เอาตัวไหนดี เป็นโกคูแล้วกัน โกคูซันจิ แล้วก็ เคนจิโร่ เวจิต้า แล้วก็โซโล มา ตัวผู้หญิงเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ใครที่ชอบอยากได้เกมพกพาต่อสู้นะครับ ไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ ก็ลองหาซื้อดูบนโซนญี่ปุ่นนะครับ จะมีภาษาไทยให้ด้วยใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมมา โกคูเจอเบจิต้า ขึ้นเตาไปกินเลย ใช้พลังแป๊บนึง โอ้โหโดนถีบ ตุยท้องโอ้โหศอกถลุงข้างหลัง ขึ้นเต่าอีกที ซันจิมาครับ ลุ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 อืม เฮ้ย Final Flash เย้ยโอ้โหหลบไม่พ้น โดนไปแล้วซันจิ อืมเบจิต้าโดน เตะว่างเหอะถีบยอดหน้าไว้ เฮ้ย เคนชิโร่มาเจอกับโซโล มันใช้มีดดาบฟันอ่ะมันขี้โกง โอ้โหเฮ้ย โดนผู้หญิงชก อะจ๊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 ะ อืมชาร์จเต็ม อืม ไป โอ้โหเฮ้ยเบจิต้ามาปล่อยพลังข้างหลัง อีกทีเดียวมันก็จอดแล้ว มา มาเทพเจ้าดาวตก โชโชเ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 ชโดโด โจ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  อืมซัดไป เราจะไปใช้ท่าสู้ทำไมเนี่ย น่าจะเก็บไว้พลังมันเหลือหน่อยเดียวเอง รัวไปหนึ่งร้อยสองหมัด เอ้ย Final Flash ว่ะ อือหือ หลบไม่พ้น เสื้อขาดเลย ต้องเจอโกคูต้องเจอโกคู คืนโอ้โหเฮ้ยมันทำลายคืนเต่าได้ว่ะ ช้าไป ซันจิมาต้องเจอโซโล มา เอ้ยโอ้โหโดนฟัน อื้อหือผูกกัด คู่กัดเก่า รัวรัวรัวอืม ต่อด้วยเคนชิโร่ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เอาไป หมัดรัวไม่โดนว่ะมันหลบได้ โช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 ปล่อย เฮ้ยมันใช้ท่าไม่ตาย อือหือ ล่วงเลย เฮ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหโดนชก เขาพุ่งเข้าไปโอ้โหพุ่งเข้าไปโดนชก เฮ้ยอย่าแพ้นะเว้ยอย่าแพ้นะ อือหืออีกนิดเดียว ตามพลังไว้ก่อน ดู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  ร้อยหมัดอืม โอ้โหเบจิต้ามา เออเหลือพลังไว้นิด อีกนิดเดียว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห ไม่ทันเบจิต้า รอบสุดท้าย รู้ว่ารู้รู้รู้โกคูซ้ำอีกที อืม พุ่งเข้าไป อืมคืนเต่าอีกที พุ่งเข้าไป ซัดเบจิต้า มันบล็อก คืนเต่าไอ้ ระเบิดฝังซุปเปอร์ไซย่าล่างสองล่างหนึ่งเอาไปบอลเกนจิ รอดไหม คิดว่าจะรอดไหม คิดว่าจะรอดไหม อัดพลังเข้าไป เฮ้ยมันได้ทำให้ตายว่ะ อยู่ข้างหลังครับ อืม เฮ้ยมันใช้ท่าไม่ตายแล้ว หลบได้เว้ยอยู่ข้างหลังเนี่ย คืนเตาด้านหลัง สันจิไปลุย โอเค อ่ะงั้นก็จบไปแล้วนะสำหรับ Jump Force นะฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมไปแล้วครับ สวัสดีครับ